แล้วครับ ตัวนี้จะเป็น เอว34นะครับ เป็นทรงขากระบอกกลางนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับ ขีดเส้นข้างบนนี้ก่อนนะครับมือใหม่ หาเป้านะครับ เป้า26นะครับ ตัวนี้ เราก็แบ่งครึ่งของ26นะครับ แล้วก็หาตำแหน่งเป้าหน้านะครับ เอียง34นะครับ โค้งสวยๆ <coughs> ตัวนี้ลูกค้าจะระบุความยาวของซิปมาด้วยนะครับ เอว34เราก็หาร4เลยครับ สะโพก41ครึ่ง เราก็ตัดแผ่นหน้า10นิ้วนะครับ ไว้แผ่นหลังนิ้วครึ่งเลยครับ ก็จะเป็น40แล้วเราก็วัด เส้นสะโพก มาหาตำแหน่งปลายแหลมนี้นะครับ จะได้จุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็วัดออกมาหาริมผ้านะครับ วัดลงมาข้างล่างเลยครับ ตัวนี้ยาว40นะครับ เป็นทรงขากระบอกกลาง เผื่อชาย3นิ้วพอนะครับ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นจุดกึ่งกลางเลยนะ ตำแหน่งต้นขาวัดลงมา2นิ้ว ตำแหน่งเข่า12นิ้วนะครับ อย่างนี้เลย <coughs> ต้นขา25เราหัก4นิ้วนะครับ เราก็ตัด21เข่า18เราก็ตัด16นะครับ ปลาย15เราก็ตัด14ก็จะได้แพทเทิร์นชิ้นหน้าแบบนี้เลยครับ ง่ายๆครับ ไม่ถึง3นาที ชิ้นหน้าเสร็จแล้ว ตรงสะโพกเราก็ใช้ไม้โค้งนะครับ ค่อยๆลากทีละนิดทีละนิด เสร็จแล้วครับแผ่นหน้า เสร็จแล้วเราก็ตัดเลย เราเผื่อเย็บเท่าไหร่เราก็ตัดเท่านั้นนะครับ ตามใจช่างเลย แต่ถ้าให้สวยก็ประมาณครึ่งนิ้วพอครับ เผื่อเย็บครึ่งนิ้ว ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ใส่ซิปนะครับ ก็จะตัดออกมาแบบนี้ ทำแผ่นหลังต่อเลยนะครับ <coughs> แผ่นหลังเราก็ส่งขึ้นมาครับข้างหลังนิ้วหนึ่งนะครับ ด้านข้างเสมอกับแผ่นหน้าเหมือนเดิมครับ หาตำแหน่งเป้าหลังนะครับ ให้มันอยู่ใต้มุมนะครับ ใต้มุมแหลมตรงนี้นะครับ เข่าเราหัก2 นิ้วเราก็ส่ง2 นิ้วปกตินะครับ เข่ากับปลาย มันจะสูตรเดียวกันอยู่แล้วนะครับ มันจะไปต่างกันตรงทรงกระบอกทรงขาม้าอะไรอย่างนี้นะครับ เป้าหลังจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ลึกเข้ามาจากเส้นมุมนี้ ครึ่งนิ้วนะครับแล้วก็เอียงอย่างนี้ แล้วก็ขีดเลยครับเปิดแผ่นหน้าขึ้นมา <coughs> ก็จะได้เส้นหลังตรงนี้ครับ <coughs> โค้งเลยครับ เอว34แล้วก็บวกจีบนิ้วหนึ่ง สะโพกเราห่างไว้นิ้วครึ่ง ก็จะเป็น10 นิ้ว 34นะครับ มาเช็คต้นขากับเป้ากันครับ ต้นขาเราหักไว้4 นิ้วนะครับ ต้นขา25ก็จะลงตัวพอดีนะครับ เช็คเป้านะครับให้วางเลข3ให้วางเลข3ตรงตำแหน่งที่เราจะเย็บนะครับ หักลงมานิ้วครึ่งนะครับ ได้26ครึ่งเลย พอดีเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาแต่งจุดที่เราจะเข้าขอบนะครับ ด้านหน้านี้จะต่ำกว่าด้านข้างนะครับด้านข้างนี้ไม่ได้หักนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาโค้งสะโพก เสร็จแล้วครับการทำแพทเทิร์น กางเกงเอว34นะครับตัวนี้ กระเป๋าเฉียง กระเป๋าหลังต่ำลงมา3 นิ้วครึ่งนะครับ เอวสูง ห่างเข้าไปจาก ตะเข็บข้าง2 นิ้ว 1 4นะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งกระเป๋าหลัง ก็จะได้จีบหลังนะครับ นี่อย่างนี้ เสร็จแล้วครับแผ่นหลัง ตัดไม่ยากครับ ชิ้นหน้าเราก็เจียนออก ครับ ขอบคุณนะครับ